ไม่ อ๋อจริงเหรอ
อาโปหมออ่านอาโปอาโปดิ้นนะ เล่นน้องเบาๆนะลูกจับน้องเบาๆอ่าดีมาก
เอ ไม่ดีน้อง
ไม่ตีน้องดีดี
ไม่ตีช้าง
ไม่อ่าไม่ตีช้างด้วยเหรออืม
ไม่ ไม่ตี
ไม่
ลูกกูกู ลูกกู
ลูบลูบเอาอ่าใช้วิธีลูบลูบเอาใช่ เก่งเก่ง ลูบเอาไม่ตีตื่นนอนกันหมดแล้ว อันนาตื่นแล้วอาโปตื่นหรือยัง
ไอ้จูน
ไหนอาโปอยู่ไหน
เว้
อาโปไม่ตื่นอาโปอยู่ที่ไหน
เฮ้
อ่าอาโปอ่ะไม่ตื่นไงโผล่หัวขึ้นมาแล้วนะ
น้องนอน
น้องนอน
น้อง
เบาๆนะจ๊ะจุบเบาๆ
รถไปมาคุณดูน
อืม
คุณดูน คุณดู
เสร็จแน่ตายแน่อาโป
น
แม่ไปห้องน้ำลูก แม่ไปแปรงฟัน